เฮ้ยเดี๋ยว พี่น้อยอะไรเนี่ย
ไอ้น้อยทำอะไรของมึงวะ มึงทำอะไรมึง ไอ้น้อยปล่อยตัวเดี๋ยวนี้นะ
ทำไมอ่ะ
นี่มันน้องสาวกู
อ้าวกูลืมนี่หว่านี่มันน้องมึงนี่หว่า
ปล่อยตัวน้องสาวกูเดี๋ยวนี้
มึงห่วงน้องไหม
ห่วงสิวะ
มึงรักน้องไหม
รักสิวะ
มึงห่วงลูกไหม
ห่วงสิวะ
รักลูกไหม
รักสิวะ
มึงดูนี่
เฮ้ย
พ่อ
ปล่อยน้อง
มึงห่วงน้องไหม
ห่วงสิวะ
รักน้องไหม
รักสิวะ
ห่วงลูกไหม
ห่วงลูก
รักลูกไหมมึงดูนี่
รักลูก โอ้โห
เฮ้ยไอ้ซอฟ กูรู้นะ ว่าจริงๆแล้วอีเมลไม่ได้เป็นคนใช้ กูรู้ว่าจริงๆแล้วอีเมลอ่ะ มันเป็นเมียแกมึงใช่ไหม วันนั้นกูแอบดูมันมีรูแตกอยู่ รู้ไหม รูหาผนังบ้านมึงไง มึงกระดูกกับอีเมล อีเมลนี่เมียมึงใช่ไหมใช่ไอ้มีดที่จี้คอนะมีดยาวแต่มึงหารู้ไหมตอนนี้มีดสั้นกูจี้หลังมาดู มึงด่าเลย มึงรักเมียไหมรักเมียมึงไหมรักมึงรักเหรอ
เฮ้ย
แม่ ตายเลยก็ดีหาเฮ้ย
เฮ้ยมึงปล่อยน้องสาวกูมาเดี๋ยวนี้นะ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวดิ้นเลยไหม
แหม ไอ้
เป็นไงพี่ชายกูให้เรื่องอย่างนี้2 วันติดมึงเป็นไรเปล่า
ไม่อยากเล่นเลย
เอางอแงแล้วงอแงแล้ว
พี่แหมดูดิมันให้เรื่องอะไร2-3 วันติดไม่ได้เกี่ยวเลย
แล้วมึงโทษกูไม่ได้ด้วยเพราะพอเวลาที่กูกับนุ่นมาถึงโรงลิเกเจ้าภาพพูดว่าขอเรื่องลูกสาวกำนันได้ไหมคะ
ใช่ พี่ไม่ต้อง
ใช่ไหม
เออใช่ก็ใช่
เข้มแข็งนะลูกพี่
อย่าทำแบบนี้
อยู่เฉยๆดิ
เฮ้ย
ลูกพี่เสียงงูเหลือม
ไอ้
ใช่เลย
กูมึงจังไรไป
ลิเก
ลิเก
คนเล่นลิเกมันเรื่องสมมติ
การแสดง
ไอ้นี่เขาจี้ของก็ต้องใกล้กันหน่อย
ลิเกเป็นเรื่องสมมติแต่กูห่วงจริงนะดิ
อ้าว ทางนั้นเล่นไม่ได้ทางนั้นเล่นยากแล้ว
อะไรวะทีมึงหอมคนอื่นกูยังไม่เคยเห็นหวงใครเลย
ใช่กูหอมใคร
อ้าวนั่นแหละสิหอมใครอ้าว
อ่ะกูหอมใคร
เป็นประเด็นแล้วทีนี้มันหอมใคร
มึงใส่ความกูอีกแล้วนะ
มันหอมใคร
อันเนี้ยผมกลายเป็นคนขี้โกหกไปเลยนะ
เอา แกไม่ได้หกแกไม่ได้หกไม่มีเราไม่
เฮ้ยปล่อยน้องกูมาด้วย
เฮ้ยมันเว้ย
ลูกพี่เขาจะฟันน้องลูกพี่
เป็นอะไรอ่ะ
มึงจำเอาไว้สมศักดิ์
เออกูจำอยู่แล้ว
อย่าปากดีให้มันมาก
มึงอย่าจับแน่นมากกูขอร้อง
นั่น
ทำไมไม่เห็นมีใครหัวมึงอย่างนี้บ้างเลยวะ
มึงกับกูมันรุ่นราวคราวเดียวกัน
เออ
กูจะให้เวลามึง7 วัน
โอ๊ย
โอ๊ยไอ้แจ๊ค
โอ้ย นี่รุ่นเสียงร้องเสียงร้องอย่างเงี้ยแล้วขออีกทีอีกรอบดิ
โอ๊ย
โอ๊ย เธอมันทำอะไรเธอ
ยิงตรงนี้อ่ะ
มันทำอะไรเธอ
ยิงตรงนี้อ่ะ
แหม
เขาอ่ะ
ปล่อยนะ
มึงกับกูมันรุ่นราวคราวเดียวกัน
อุ้ยเป็นระยะเป็นระยะโควิดเป็นระยะ คุณน่ารัก
ไม่ต้องห่วงหรอก กูไม่ทำอะไรเยอะหรอก
ถ้าไม่เผลอ
เพราะว่ายังไงก็ตาม น้องสะใภ้กูเอาคนนี้คนเดียว เมื่อมันรุ่นราวคราวเดียว